สวัสดีปีใหม่นะคะ 2025 แล้วค่ะ ก็มารับพรดีๆ จากท่านประธานาธิบดี สีจิ้นผิงกันดีกว่านะคะ ซึ่งก็ได้ออกมาอวยพรเป็นประจำทุกๆปีนะคะในช่วงของวันปีใหม่ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ สีจิ้นผิงเองก็ขอให้ทุกคนนะคะราบรื่นนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมากๆเลยค่ะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ มีความสุขและก็ความสงบด้วยค่ะ ส่วนสำหรับประเทศนะคะ สีเองก็ได้ออกมาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่จีนเนี่ยจะต้องเดินทางครั้งใหม่นะคะ เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่จีนจะต้อง ได้เรียกได้ว่า challenge ตัวเองนะคะ เพราะว่าการมาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ทรัมป์เองเนี่ยจะปักหมุดที่จีนตรงๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับไบเดน ไบเดนจะไปปักหมุดที่รัสเซียนะคะ ซึ่งแตกต่างกัน แต่จีนเองก็ได้หาหวั่นเกรงไม่นะคะ ก็เดินหน้าค่ะ ความพยายาม ความมุมานะ ความอึด ความถึกของจีนนั่นเองนะคะ ที่จะฟันฝ่ามาได้จนถึงจุดนี้ค่ะ สีจิ้นผิงเองก็ยืนยันนะคะว่าเศรษฐกิจจะต้องเดินหน้าต่อไปได้ แล้วเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ยังเป็นเสาหลักของโลกอีกด้วยนะคะ จีนเองไม่เคยกลัวงานหนักอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี 2568 หรือ 2025 เนี่ยเป็นอีกปีหนึ่งแน่ๆค่ะที่จีนเองเนี่ยจะต้องทำงานหนักนะคะ แล้วก็เจอสิ่งท้าทายต่างๆมากมายเลยค่ะ แต่สีจิ้นผิงเองก็มั่นใจนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้ประเทศชาติเนี่ยมั่นใจในปีหน้า เศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายและก็แรงกดดันต่างๆได้ ด้วยการทำงานหนักนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ค่ะสีจิ้นผิงก็ได้อวยพรนะคะ จีนเองก็จะเดินหน้านโยบายเชิงรุก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น พัฒนาคุณภาพสูงนะคะ เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณแล้วนะคะ และที่สำคัญเน้นการพึ่งพาตัวเอง ความแข็งแกร่งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือว่าจีนยุคใหม่ จีนสมัยใหม่นั่นเองค่ะท่านผู้ชมขับเคลื่อน จีนด้วยจีนยุคใหม่ด้วย AI ด้วยเทคโนโลยีนั่นเองนะคะจำง่ายๆเลยค่ะ ก็บริบทภายนอกนะคะ คลื่นลมเรารู้อยู่ว่าทรัมป์เนี่ย คาดเดาได้ยากนะคะ แต่จีนเองเนี่ยก็มั่นใจในฝีมือตัวเองว่าสามารถที่จะรับมือได้นะคะ เพราะว่า สหรัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะคะ ทุกคนก็รู้กันอยู่ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรแย่ไปกว่าการที่ไบเดนอยู่อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทรัมป์มาเนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนนะคะมา change เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความหวังว่าสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ จีนเองก็เดินหน้าทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะ เติบโตท่ามกลางสายลมแล้วก็สายฝนนะคะ แข็งแกร่งค่ะ ก็ไม่เคยกลัวความยากลำบากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ GDP เนี่ย 2024 จีนก็สีจิ้นผิงก็บอกว่าสามารถฟื้นตัวได้ดีอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ทะลุหลัก 130 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 8.08 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเฉพาะธัญพืชเนี่ยก็ทะลุ 700 ล้านตันไปแล้วนะคะจีนเองก็เดินหน้าค่ะสิ่งใหม่ๆคุณภาพใหม่ๆเน้นคุณภาพแล้วนะคะแล้วก็ภาคธุรกิจค่ะโมเดลใหม่ๆค่ะผลิตยานยนต์พลังงานใหม่10ล้านคันใน1ปีนะคะซึ่งไม่มีใครสามารถทำได้มีจีนทำได้ค่ะแล้วก็มีเรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะคะควอนตัมต่างๆนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนคาดว่าปี 2025 เนี่ยสนุกแน่นอนนะคะก็ เดินหน้าไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีความหวังใหม่ๆแน่นอนค่ะเจออะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะปีหน้าเนี่ยเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์มานะคะไม่เหมือนไบเดนอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บริบทโลกต่างๆนะคะสภาพภูมิอากาศธรรมชาติต่างๆค่ะโอ้มีอะไรที่แบบว่าให้ท้าทายมากมายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะก็ลงเรือลำเดียวกันนะคะสุภาษิตจีนบอกก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะเพราะฉะนั้นการมาของกลุ่มขั้วโลกใหม่นะคะ บริกส์ นั่นเองค่ะท่านผู้ชมก็เป็นความหวังใหม่นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นหนุ่มนะคะมีเรี่ยวมีแรงมากก็จะช่วยกันผลักดันนะคะที่จะให้โลกเนี่ยเดินไปได้แทนตะวันตกแทนยุโรปที่ชราภาพลงนะคะแล้วก็อ่อนแรงอ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะอินเดียขึ้นมาเป็นอันดับ3ของโลกเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมรัสเซียขึ้นไปอันดับ4ของโลกเรียบร้อยแล้วแซงหน้าญี่ปุ่นแซงหน้าเยอรมันไปเป็นที่เรียบร้อยจีนอยู่อันดับ2รอขึ้นอันดับ1ค่ะเอาใจช่วยนะคะมีข่าวดีด้วยค่ะสีจิ้นผิงกับปูตินเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนคำอวยพรกันนะคะปูตินเนี่ยส่งสารอวยพรปีใหม่ให้กับจีนก่อนนะคะและสีจิ้นผิงก็ตอบไปอวยพรปูตินด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีข่าวดีแน่นอนสำหรับปีนี้นะคะสีจิ้นผิงจะเยือนรัสเซียด้วยนะคะแน่นอนค่ะโลกกำลังต้องการจีนกับรัสเซียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกอดคอกันให้แน่นกว่าเดิมค่ะก็ท้ายที่สุดอวยพรปีใหม่ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะด้วยคำอวยพรของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงดีที่สุดแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นความราบรื่นนะคะความสุขความสงบแล้วก็ความสมหวังนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วในเวลานี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามกันแล้วก็ปีหน้าก็คงจะติดตามกันต่อไปก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะคะเพราะว่าบริบทโลกปีนี้นะคะปีหน้านี้นะคะ แน่นอนเข้มข้นแน่นอนทรัมป์มาหลัง 20 มกราคมนี่ปูเสือรอได้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรสนุกสนุกให้เราได้ดูกันได้เห็นกันนะคะเพราะว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็กลุ่มสมาชิก บริกส์ ไทยเองก็เริ่มเข้าเป็นสมาชิก บริกส์ ในวันนี้ด้วย 1 มกราคมนะคะก็เป็นข่าวดีของไทยเป็นความหวังของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเติบโตของกลุ่มขั้วโลกใหม่เนี่ย มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในปีนี้แน่นอนที่เราจะได้เห็นข่าวกันนะคะ แล้วก็การมาของโดนัลด์ทรัมป์เป็นก๊อกที่2นะคะก๊อกแรกคือกลุ่มบริกส์ก๊อกที่2คือโดนัลด์ทรัมป์จะมาช่วยกันเขย่าโลกนะคะให้เปลี่ยนแปลงไปหวังว่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นก็แล้วกันค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆท่านนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ